สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand ในเกม Diablo สี่ นะครับ จากที่ทีมงานเขาได้ปล่อยคลิปแนะนำการเล่นในซีซั่นหนึ่งอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว ผมไปนั่งดูก็พบว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจปรากฏวับวับแวมแวมออกมาให้ได้เห็นเยอะพอสมควร คลิปนี้ก็เลยถือโอกาสรวบรวมสิ่งต่างๆ ที่พอจะสังเกตได้จากคลิป บวกกับความเห็นส่วนตัวของผมลงไปนิดหน่อยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะถูกจะผิดยังไงก็ไม่ confirm กันแล้วกันนะครับ กลัวพลาดอีก เอาเป็นว่ารับชมอย่างมีวิจารณญาณกันแล้วกัน ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคย เดี๋ยวกลับมาพบกันหลัง intro ครับ
Don't involve money, then I don't accept.
สำหรับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นในอีกไม่กี่วันแล้วเนี่ยมีชื่อว่า Season of the Malignant นะครับ ทีมหลักของซีซั่นนี้ก็คือมีการระบาดของเชื้อร้ายชนิดหนึ่งใน Sanctuary ชื่อว่า Malignant ที่ทำให้เหล่ามอนสเตอร์บ้าคลั่งแล้วก็ดุร้ายมากขึ้น หน้าที่ของเราก็คือออกเดินทางเพื่อจัดการกับเหล่า Malignant Monster เหล่านี้นั่นเองมาเริ่มกันที่หน้าสร้างตัวละครกันนะครับ เมื่อซีซั่นเริ่มต้นเนี่ยตอนกดสร้างตัวละคร ถ้าใครที่เล่นเนื้อเรื่องจบแล้วนะครับ จะสามารถติ๊ก skip campaign ได้ จะได้ไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่องซ้ำอีกรอบนะครับ แต่ใครที่ลืมติ๊กก็ไม่เป็นไรนะ พอสร้างตัวละครเล่นไปแล้วเนี่ย มันยังจะมีปุ่ม skip campaign อยู่ที่หน้าสร้างตัวละคร โดยจะข้ามเนื้อเรื่องตั้งแต่ที่คุณเล่นถึงในปัจจุบันเนี่ยไปจนถึงจนจบให้ในทันทีนะครับ และอย่าลืมว่าตอนกดสร้างตัวละครเนี่ยจะต้องเลือกสร้างใน Seasonal Realm ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่อยากจะเล่นคอนเทนต์ของซีซั่นนะครับ ก็ยังเลือกสร้างตัวละครใน Eternal Realm ได้ปกตินะครับ หรือว่าจะเล่นตัวละครเก่าต่อไปก็ได้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าคุณก็จะไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆในซีซั่นนั่นเอง มาต่อกันที่เรื่องของ Malignant Heart นะครับ หรือว่า Cage Heart นะ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้น สามสิบสอง แบบด้วยกัน แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มใหญ่นะครับ ก็คือสีแดง Vicious Heart นะครับ ได้พลังพิเศษประเภท Offense Power นะครับ สีฟ้า Brutal Heart ได้พลังประเภท Defense Power สีม่วง Devious Heart ได้พลังประเภท Utility นะครับ และสุดท้าย Rageful Heart จะมีพลังที่แกร่งกว่า สาม สีก่อนหน้า แล้วก็ข้อดีคือใส่กับสล็อตสีอะไรก็ได้นะครับ จากภาพที่หลุดออกมาเนี่ยจะพบว่า Rageful Heart จะแสดงผลตามสล็อตที่เราใส่นะครับ ใส่สล็อตสีอะไรก็จะแสดงผลตามสีนั้น คล้ายๆกับระบบ gem ปกตินั่นเอง ต่างกับ สาม สีหลักนะครับที่มีพลัง fix ตายตัวอยู่แล้วนะครับและนี่ก็คือ เอ็น พี ซี Common นะครับ เป็นตัวละครที่เป็นตัวเดินเนื้อเรื่องหลักใน Seasonal Quest Line นั่นเอง จะเห็นว่ามีโต๊ะ craft แบบใหม่ที่ชื่อ Common Workbench นะครับ เราสามารถ craft Malignant Heart ได้เองด้วยนะ รายละเอียดที่พอจะเดาได้จากภาพก็คือตัวละครสามารถ craft Cage ได้ตั้งแต่ต้นเกม โดย Cage ก็จะมี Item Power ของมันเองด้วยนะครับ ตรงนี้ผมเดาว่าค่า Item Power ของ Cage เนี่ยก็จะอ้างอิงจากตัวละครของเรานั่นเอง จากในตัวอย่างที่ตัวละครเลเวลยี่สิบนะครับ Item Power ของ Cage ที่เรา craft ได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยเก้าสิบ และเมื่อเลเวลตัวละครมากขึ้นก็น่าจะเพิ่มค่า Item Power ที่ craft ได้ขึ้นไปตามลำดับนะครับต่อมาจะเป็นส่วนที่คำอธิบาย Affix ของ Cage นะครับในภาพนี้เนี่ยเขาระบุว่ามีหนึ่ง Affix เพราะงั้นตรงนี้ขอเดาว่ามันคงมีความเป็นไปได้ว่า Cage ระดับสูงเนี่ยอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง Affix ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ผมเดาๆเอานะครับ แต่ว่าทุกคนควรจำให้ขึ้นใจว่า Cage ที่ติดตั้งลงไปในเครื่องประดับแล้วเนี่ยจะไม่สามารถถอดออกได้นะครับทำได้แค่ใส่ Cage อันใหม่ทับลงไปเท่านั้น แล้วก็ Cage อันเก่าก็จะถูกทำลายทันทีย้อนกลับมาที่วิธีการ craft Cage Heart นะครับ จากในภาพคือเราต้องการวัตถุดิบที่ชื่อว่า Malignant Ichor ตรงนี้ผมออกเสียงผิดขออภัยนะครับ ผมออกเสียงตาม Google นะ เป็นวัตถุดิบที่จะสุ่ม drop ได้จาก Malignant Monster นะครับ ใครที่ฟาร์มวัตถุดิบมาเยอะๆ ก็มาลุ้น craft เอาเองได้เลย ข้อดีของการ craft เนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่มันสามารถเลือกสีของ Cage ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ส่วนเรื่อง option ก็คงจะต้องสุ่มๆกันไปตามระเบียบนอกจากจะมีให้ craft Cage Heart แล้วนะครับ ยังแอบเห็นอีก สอง หัวข้อก็คือ Malignant Invoker แล้วก็ Crafted Cache นะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ก็คงต้องรอตอนเปิดซีซั่นกันต่อไป มากันที่เรื่องของ Seasonal Quest Line นะครับ อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น quest แรกนะครับ ชื่อ quest ว่า Burning from Within นะครับ จากภาพจะเห็นว่า quest จะเริ่มต้นที่เมือง Kyovashad จาก เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า Vertan ตรงนี้ออกเสียงผิดขออภัยอีกครั้งนะครับ ซึ่ง Vertan เนี่ยจะยืนอยู่ข้างๆจุดวาร์ปในเมือง Kyovashad เลย โดย Seasonal Quest เนี่ยจะแยกสีชัดเจนจาก quest หลักแล้วก็ Side Quest อย่างที่เห็นว่าไอคอนของ quest เนี่ยจะเป็นรูปใบไม้สีเขียวนะครับ รวมถึงตำแหน่งของ quest ที่เราจะต้องไปในแผนที่เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวด้วยเช่นกัน ทำให้ไม่ต้องสับสนนะครับ เผื่อใครที่แบบไม่อยากจะทำ side quest แล้วแล้วก็อยากจะเลือกทำเฉพาะ Seasonal Quest เท่านั้น นอกจากนั้นเนี่ยในเมนู Quest ยังมีให้เราเลือกโชว์เฉพาะ Season Quest อีกด้วยนะครับมาต่อกันที่เรื่องของ Battle Pass นะครับ รางวัลจาก Pass ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวก Cosmetic นะครับ เป็นม้า เกราะม้า Emote แล้วก็ Smoldering Ash นะครับ ซึ่งก็แอบมีภาพมาให้เห็นบ้างแล้วนะครับสำหรับ Cosmetic พิเศษของซีซั่นแรกที่มีชื่อว่า Codiron Set นะครับ ข้อดีของ Cosmetic ใน Pass คือมันจะใช้ได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ากดรับมาแล้วเนี่ยจะไม่ตรงสายกับตัวละครที่เราเล่น เท่าที่มีภาพหลุดมาให้ดูเนี่ยส่วนตัวถูกใจมากนะครับ เพราะว่ามี Off Hand ของ Necro มาให้ตั้งแต่เลเวลสามแล้วแน่นอนว่าผมยังคงเล่น Necro ต่อไปเหมือนเดิมนี่แหละนะครับ และ Off Hand ที่มีในเกมปัจจุบันเนี่ยมันไม่สวยเลยนะครับ นอกจาก cosmetic ที่ได้จาก Battle Pass แล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังจะมีอัปเดต cosmetic ใหม่ๆในร้านค้าอีกด้วยนะครับ ก็มี preview มานิดหน่อยให้ได้พอดูเป็นน้ำจิ้มนะฮะมาดูเรื่องของ Smoldering Ash นะครับ ตรงนี้เนี่ยแอบเห็นว่ามันมีการจำกัดเลเวลการใช้งานด้วยนะ ตามภาพเนี่ยเขาบอกว่า Smoldering Ash ขั้นต่อไปเนี่ยจะรับได้ที่ Battle Pass Tier แปด แต่จะใช้งานได้ตอนเลเวล สามสิบห้า เท่านั้น ในส่วนที่เลเวลล็อกนะครับ ผมเข้าใจว่ามันจะล็อกแค่ช่องรางวัล Smoldering Ash เท่านั้น เพื่อไม่ให้มีผู้เล่นที่สามารถแบบอัปเกรด Seasonal Blessing ได้เร็วจนเกินไปนะครับ ส่วนรางวัลของ Cosmetic อื่นๆเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีการล็อกเลเวลแต่อย่างใดนะครับ เช่นใครที่ซื้อตัวเกมแบบ Ultimate เนี่ยที่มันจะมีskip tier มาให้ ยี่สิบ เลเวล ก็น่าจะกดรับ cosmetic แล้วก็ emote ต่างๆได้เลย จะเว้นก็แต่ช่องของ Smoldering Ash ที่ต้องรอให้ถึงเลเวลที่กำหนดเท่านั้นนะครับ และสำหรับใครที่ซื้อตัวเกมแบบ Standard นะครับ แต่อยากจะซื้อ Pass จากในเกมก็สามารถซื้อได้นะครับ โดย Pass Premium เนี่ยจะราคา หนึ่งพัน Platinum Pass Accelerate เนี่ยก็จะราคา สองพันแปดร้อย Platinum นั่นเอง ในส่วนนี้เนี่ยขอแนะนำเพิ่มเติมไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อ Premium Pass นะครับคือมันมี Pass แบบ Premium นะครับ หนึ่งพัน Platinum แล้วก็ Pass Accelerate เนี่ยแพงมาก สองพันแปดร้อย Platinum นะครับแพงกว่ากันเกือบ สาม เท่า ผมแนะนำว่าใครที่แบบมีเวลาเล่นเองแล้วก็ไม่ได้รีบจนเกินไปนะครับกด Pass Premium ธรรมดาก็พอ เพราะว่าไอ้ Pass Accelerate เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมานอกจากปลดล็อก ยี่สิบ tier แรกให้เราตั้งแต่แรกเท่านั้นเองนะครับก็ใครมีเวลาก็สามารถเก็บเองได้อยู่แล้วแล้วก็ในซีซั่นต่อๆไปนะครับคือผมทราบว่ารางวัลของ Pass ในแต่ละซีซั่นเนี่ยมันจะมีรางวัลเป็นแพลตินัมให้เรามา standard รู้สึกว่าจะ หกร้อยหกสิบหกแพลตินัมซึ่งถ้าในซีซั่นสองมาถึงนะครับคุณอยากจะซื้อ Battle Pass อันใหม่ คุณก็เติมเพิ่มไปแค่ประมาณ สามถึงสี่ร้อยแพลตินัมเนี่ยก็จะสามารถซื้อ Pass Premium ในซีซั่นต่อไปได้ทันทีนะครับและล่าสุดมีการประกาศจาก Twitter ของ Adam Fletcher นะครับ เป็น Community Manager ของ Diablo นะ เขาบอกว่าใครที่ได้ Pass จาก Deluxe Edition แล้วก็ Ultimate Edition เนี่ย หากคุณไม่อยากเปิดใช้งาน Pass ในซีซั่นนี้นะครับ ก็สามารถดองไว้รอซีซั่นต่อๆไปได้ด้วยนะ เขาไม่ได้บังคับให้กดใช้นะครับ ใครที่แบบอาจจะยังไม่ถูกใจ cosmetic ที่มันเป็นเซต Codiron Set นะครับสำหรับซีซั่นนี้เนี่ย ก็อาจจะเก็บไว้รอซีซั่นหน้าก็ได้ เผื่อแบบว่าเอ้ยซีซั่นหน้าอาจจะมีชุดที่มันถูกใจกว่านะครับย้ำเรื่องสำคัญกันสักนิดนึงนะครับ ตัวเกมจะอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆทั้งหมดนี้เนี่ยในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ อย่าลืมว่าทุกคนต้องทำการล็อกอินตัวละครที่มี progression สูงสุดใน ไอ ดี อย่างน้อย หนึ่ง ครั้งหลังอัปเดตนะครับ และหากใครที่มีหลายตัวละครนะครับ แนะนำว่าให้กดเข้าเกมสักครั้งหนึ่งให้ครบทุกตัวไปเลยก็ดี ตัวเกมเนี่ยมันจะได้ snapshot ข้อมูลที่มี progression สูงสุดในแต่ละคอนเทนต์ให้โดยอัตโนมัตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเช่นเคย และอีกไม่กี่วันนี้ก็จะถึงวันที่เริ่มต้นซีซั่นหนึ่งกันแล้วนะครับ ส่วนตัวค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควร ยังไงใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสาร และก็คอนเทนต์ดีๆจาก Diablo สี่ เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยกันแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ